ป้าแก้วไปเจอคลิปหนึ่งนะคะ ของสาวสาวคนหนึ่งสวยมากนะคะ เป็นสาวสวยนะคะเธอมาออกคลิปนะคะ ว่าเธอนัดเดทกับฝรั่งนะคะ ก็ไปนัดเจอกันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เธอก็พอเธอไปถึง เธอก็เลยสั่งออเดิร์ฟก่อนนะคะสั่งสลัดคือจริง ๆ แล้วไปร้านนี้มันก็จะมีออเดิร์ฟแล้วก็จะมีสั่งอย่างอื่นตามมา แต่ว่าเธอไม่อยากกินเยอะ เธอก็เลยสั่งแค่สลัดนะคะเพราะว่ากลัวอ้วน หลังจากนั้นนะคะ ฝรั่งก็มา คือเธอแต่งตัวสวยมากนะคะ เธอบอกว่าเธอเสียเวลาไปเลือกชุดใหม่นะคะทำผมใหม่แต่งหน้าทำผมคือจะให้ฝรั่งประทับใจในการที่มาเจอนัดเจอกันครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นฝรั่งพอเห็นฝรั่งเดินเข้ามาในร้าน คือฝรั่งแต่งตัวชิลมาก คือแต่งตัวชิลไม่ให้เกียรติคู่เดทเลยนะคะ เธอบอกแบบนี้แล้วหลังจากนั้นฝรั่งก็ไม่ได้สั่งอะไรนะคะ พอมาถึงฝรั่งก็ขอกินสลัดกับเธอนะคะ พอกินเสร็จ เธอบอกว่าเธอก็เป็นคนกินช้านะคะ ฝรั่งกินเร็วมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นสลัดก็หมดนะคะ เพราะว่าสลัดจานเล็กๆนะเธอบอกเธอก็ไม่อิ่มแต่ก็ไม่ได้สั่งต่อฝรั่งพอกินเสร็จแล้วก็สั่งเช็คบิลแล้วก็ออกไปนะคะ เธอก็เลยมาโพสต์ว่าเฮ้ยถ้าเจอฝรั่งแบบนี้มันน่าเกลียดไหมคือฉันจะไปต่อกับฝรั่งแบบนี้ดีไหมนะคะ ในที่สุดเธอก็เลิศเชิดใส่นะคะ คือผู้หญิงไทยหลายคนนะคะ ที่คาดหวังในการที่จะไปเดทกับฝรั่งที่เมืองไทยนะคะ นัดเจอกันแล้วก็ไปเดทกัน ฝรั่งบางคนมันจะแต่งตัวชิลมากนะคะ แล้วเขาจะพาไปร้านเล็กๆนะคะ คืออย่างสาวไทยบางคนนะคะที่เขาเรียกอะไรอะที่ดูดีหน่อยนะคะ ก็อยากจะไปร้านอาหารร้านใหญ่ๆ ร้านหรูๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฉันเคยเดทกับฝรั่งที่ไปร้านอาหารหรูๆแต่อันนี้มานัดเจอกันที่ศูนย์อาหารอย่างเงี้ยบางคนนะคะนัดเจอกันที่ศูนย์อาหารแล้วเห็นฝรั่งแต่งตัวชิลมากใส่ขาสั้น เสื้อกล้ามรองเท้าแตะ ซึ่งผู้หญิงแต่งแบบ full option ดูดีมากนะคะ ก็จะเสียความรู้สึกไป แล้วก็ไม่เห็นจะต้องไป worry นะคะ เราก็หาคนที่ตรงปกกับเรานะคะ ตรงสเปคกับเราคือแรกเจอนะคะ แรกเดทนัดเดทแรกพบกัน เราก็ดูนะคะ มันเป็นการตัดสินว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่สาวไทยหลายคนนะคะ ที่ไม่ไปต่อกับฝรั่ง หรือพอเห็นฝรั่งคือคาดหวังสูงนะคะ คาดหวังสูงว่าฝรั่งจะต้องเป็นอย่างนั้นฝรั่งจะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเวลาคุยกันออนไลน์อุ้ยดูเขาคุยดีมากนะคะ แต่ว่าพอมาเจอตัวเป็นๆเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เสียความรู้สึกป้าแก้วรู้จักน้องคนหนึ่งนะคะเธอบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ เธอเคยมีแฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ แต่หลังจากนั้นก็เลิกลากันไป คือเมื่อก่อนเนี่ยฝรั่งจะพากินหรูอยู่แพงนะคะ เวลาเข้ามาหาทีหนึ่งเนี่ยก็จะไปโรงแรมหรูเลยนะคะพักโรงแรมหรู5ดาวนะคะไป เข้าร้านหรูนะคะแต่ทีนี้พอหลังจากที่เลิกลากันไปเธอ ก็นัดเจอฝรั่งที่อยู่ในไทยเพราะว่า ยังไงล่ะคือไม่อยากไปหาฝรั่งที่มาจากเมืองนอกอะไรแบบนี้เพราะว่าไม่อยากรอนะคะอยากคือคุยกันแล้วก็นัดเจอกันคุยกันไม่กี่วันแล้วก็นัดเจอกันนะคะหลังจากที่เจอกัน เธอบอกว่าเสียความรู้สึกมากเป็นฝรั่งที่ ดูไม่ดีเลยนะคะคือใส่เสื้อผ้าชิลนะคะคือฝรั่งที่อยู่ในเมืองไทยนานเขาจะรู้นะคะว่าร้านอาหารร้านไหนถูกและอร่อยนะคะแล้วเขาจะแต่งตัวแบบชิลเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนเขาเลยคิดว่าการใส่รองเท้าแตะมันคือโอเคนะคะใส่ขาสั้นมันคือโอเคนะคะเขาก็เลยไม่เน้นมากในการใส่เสื้อผ้าหรือแต่งตัวให้หรูแต่ฝรั่งบางคนนะคะมันฝรั่งมันมีหลายเกรดนะคะ
请注意，您已进入监控区域。
แต่เราก็ตัดสินไม่ได้ฝรั่งแต่งตัวชิวๆเนี่ยเขามีเงินไหมนะคะบางคนฝรั่งเขามีเงินแต่เขาแต่งตัวชิลมากนะคะ มันก็ตัดสินไม่ได้นะคะแต่ว่าทางที่ถ้าคุณ หวังสูงนิดนึงนะคะคือ ในการตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเจอฝรั่งลักษณะเนี้ย คุณเลือกเข้าไปในโปรไฟล์ฝรั่งที่มันโอเคหน่อยนะคะแล้วก็นัด ยัน นัดเจอฝรั่งที่อยู่ในไทยเลยเพราะฝรั่งรวยๆที่อยู่ในไทยส่วนมากเขาจะมีลูกมีเมียกันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นก็ไปนัดเจอฝรั่งที่อยู่เมืองนอกหรืออะไรคือระบุไปเลยฉันต้องการแบบนั้นแบบนี้นะคะเราจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่เสียความรู้สึกด้วยนะคะการลงทุนแต่งเนื้อแต่งตัวของเรามันก็หมดไปเป็นพันอยู่ <laughs> นะคะยังไงก็ขออวยพรให้สาวๆสายฝอหลายคนนะคะที่
请注意，您已进入监控区。
ยังไงล่ะเขาเรียก ที่ ต้องการที่จะหาคู่ต่างชาติยังไงก็ดูนะคะดูคนที่สามารถเข้ากันกับเราได้ไลฟ์สไตล์เหมือนกันกับเรานะคะคือถ้าแตกต่างกันมากมันก็ไปกันได้ยากเนาะ